วันนี้มารวบรวมอาชีพทั้งหมดของตัวละครในเรื่องดราก้อนบอลจะมีอะไรกันบ้างที่คุณคุ้นเคยหรือไม่ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะนำเสนออาชีพของตัวละครในเรื่องดราก้อนบอลนะครับแต่ละคนนั้นก็จะมีอาชีพที่หลากหลายกันไปซึ่งแน่นอนแหละครับว่าอาจจะคุ้นเคยกันบ้างนะครับและคลิปนี้เนี่ยผมเคยทำไปแล้วนะในช่องเก่าแต่เนื่องจากว่าช่องเก่านั้นนะครับโดนลบไปคลิปนี้นะครับก็เลยมาทำให้ทุกท่านได้รับชมกันใหม่นะก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage หรือช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าเรามาเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนเลยสำหรับพระเอกของเรื่องอย่างโกคูนะครับซึ่งหลายคนนั้นอาจจะคุ้นเคยแล้วก็คุ้นชินกับการที่เห็นโกคูนั้นฝึกฝึกฝึกแล้วก็โดนเมียตบเมียตีนะครับแต่จริงๆแล้วพี่แกก็นับได้ว่านะครับเป็นคนหนึ่งที่มีอาชีพของตนเองด้วยเช่นกันถึงแม้จะเป็นการที่ถูกเมียขู่เลยครับว่าต้องไปทำงานนะโดยอาชีพหลักๆของโกคูเลยก็คือการทำไร่ทำนาซึ่งมันก็มีหลายอย่างนะครับที่โกคูปลูกอย่างที่เราเห็นนะครับในตอนพิเศษของดราก้อนบอลก็เป็นหัวไชเท้าที่โกคูนั้นทำการปลูกไว้ซึ่งนอกจากอาชีพทำไร่ไถนาแล้วยังมีการรับจ็อบพิเศษด้วยอย่างเช่นนะครับเป็นบอดี้การ์ดนะครับในการดูแลอารักขาหรือแม้กระทั่งงานราชงานหลวงอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้แรงงานเยอะๆนะครับโกคูทำหมดเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นโบรกเกอร์ในการรับงานให้เนี่ยก็เป็นจีจี้นั่นเองหรืออย่างมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ล่าสุดเลยนะครับมีคนมาจ้างให้โกคูนั้นไปจัดการนะครับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลโกคูก็รับงานนี้ด้วยเช่นกันนะครับโดยการที่เมียนั้นเป็นคนหางานมาให้แต่ก็อย่าไปว่าจีจี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้เลยนะครับที่เราได้ดูตั้งแต่ดราก้อนบอลภาคเด็กมาจนถึงภาค Z นะครับที่โกคูใช้เงินทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นเงินของบ้านจีจี้หมดเลยก็คือเป็นเงินของพ่อตานะครับราชาปีศาจวัวนะครับจีจี้สายเปย์นะครับเลี้ยงผัวอย่างดีเลยนะครับแต่หลังๆเนี่ยเมื่อเงินของราชาปีศาจวัวใกล้จะหมดแล้วเลยต้องให้โกคูนั้นมาทำงานแทนมาต่อที่คนที่สองสำหรับจีจี้นะครับสำหรับจีจี้ก็ง่ายๆเลยนะครับเป็นแม่บ้านในการดูแลลูกดูแลผัวนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับในบ้านต่างๆจะเห็นว่าจีจี้จะเป็นคนทำเวลาแบบว่าโกคูหิวข้าวอย่างนี้ครับเพื่อเป็นการประหยัดเงินในครอบครัวจีจี้ก็จะเป็นคนทำอาหารให้กับโกคูถามว่าทำไมต้องประหยัดนะครับเพราะว่าไอ้โกคูเนี่ยหรือว่าชาวไซย่าในบ้านเนี่ยกินข้าวเยอะมากๆเลยหากไปซื้อกินทีนึงแล้วแล้วก็นะครับโอ้โหก็คงจะหมดบ้านแน่เลยสำหรับเงินนะครับก็เลยต้องให้จีจี้เป็นคนทำอาหารให้คนในบ้านกินมาต่อที่คนที่สามสำหรับโกฮังนะครับโอเคลูกคนโตของบ้านนะครับตระกูลโกคูเนี่ยสำหรับโกฮังนั้นหลักๆเลยงานนะครับก็จะเป็นนักวิชาการนะครับก็คือการวิจัยถามว่าเงินได้เยอะไหมกับการเป็นนักวิชาการไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยนะครับแต่เนื่องได้ว่ามีเมียรวยนะครับอย่างบีเดลนั่นแหละโดยบีเดลนั้นเป็นลูกสาวของมิสเตอร์ซาตานมิสเตอร์ซาตานเป็นแชมเปี้ยนโลกใช่ไหมมันต้องรวยสุดๆอยู่แล้วเปรียบเสมือนกับมิสเตอร์ซาตานเป็นโรนัลโดประมาณนั้นนั่นแหละครับมันรวยครับเงินทองเข้ามาอะไรเยอะแยะไปหมดเลย จึงทำให้นะครับก็เดินตามรอยพ่อเลยนะครับว่าถึงแม้จะเก่งนะครับก็คือแข็งแกร่งเพียงใดแต่ก็ยังต้องเกาะเมียในการกินนิดนึงมาต่อที่ครอบครัวต่อไปเลยดีกว่านะเป็นครอบครัวดีกว่าง่ายดีนะครับครอบครัวของคูริลินอ่าในครอบครัวนี้ก็จะมีคูริลินมีหมายเลขสิบแปดนะครับแล้วก็ลูกสาวใช่ไหมมารอนซึ่งทั้งสามคนนี้นะครับเงินในครอบครัวเนี่ยมาจากไหนหลักๆแล้วนะครับก็มาจากคูริลินนะครับแต่คูริลินนั้นมีงานนะครับเป็นตำรวจเออตั้งแต่ดราก้อนบอลภาคซูเปอร์มาเขาก็รับงานนะครับในการเป็นตำรวจซึ่งมันก็ได้เงินดีนะครับสามารถเลี้ยงครอบครัวได้แต่หลักๆแล้วนะครับครอบครัวของคูริลินนั้นที่มันมีเงินเยอะสุดๆเลยเนื่องจากว่าเงินนั้นที่ได้มานะครับมาจากการแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับในแต่ละครั้งแล้วก็หมายเลขสิบแปดนั้นก็เก็บเงินตรงนั้นมาเยอะด้วยเนาะอย่างที่ใครดูดราก้อนบอล Z นะครับก็จะมีการแข่งขันหมายเลขสิบแปดก็เอาเงินตรงนั้นมาอีกไหนนะครับหลังจากจบศึกประชันพลังในดราก้อนบอลภาคซูเปอร์นั้นยังได้เงินนะครับมาจากบลูม่าอีกนะครับจากคำสัญญาของโกคูที่เคยสัญญาไว้ช่วยๆนะครับจึงทำให้บ้านนี้เนี่ยหลักๆก็คือคูริลินเป็นตำรวจส่วนหมายเลขสิบแปดนั้นเป็นแม่บ้านนะครับที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในบ้านนะครับหน้าที่ล้างจานถูบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ทำอาหารเป็นหน้าที่ของคูริลินอยู่ดีนะครับก็คือคูริลินนั้นบูชาเมียนั่นแหละครับให้เมียแบบอยู่สบายๆไปเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับมีหน้าที่ขู่ผัวพอมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับผู้เฒ่าเต่านะครับโอ้โหหลายคนจะเห็นว่าผู้เฒ่าเต่าอยู่แต่บ้านไม่ทำอะไรแต่จริงๆแล้วที่ผู้เฒ่าเต่าใช้เงินอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นเงินแบบเงินเกษียณของตัวเองเงินเก็บนั่นแหละครับหลังจากที่ปู่แกนั้นเข้าแข่งขันศึกชิงเจ้ายุทธภพมาหลายต่อหลายครั้งนะครับจึงทำให้มีเงินสะสมที่มันเยอะมากๆสามารถเลี้ยงตัวเองได้และการไม่เดือดไม่ร้อนอะไรนะครับในการจับจ่ายใช้สอยชีวิตของตนเองนะครับอีกไหนยังมีลูกศิษย์อย่างคูริลินที่ดูแลดีอีกด้วยนะครับคือก่อนหน้านี้คูริลินเนี่ยก็อยู่บ้านเดียวกับผู้เฒ่าเต่าใช่ไหมก็คืออาจจะมีการให้เงินให้อะไรไปบ้างนะครับเหมือนกับเป็นค่าดูแลอะไรเงี้ยเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์กันไงจึงทำให้นะครับผู้เฒ่าเต่าในตอนนี้ก็คือเป็นอาชีพในการเกษียณและการก่อนหน้านี้ก็คือล่าเงินรางวัลการแข่งขันต่างๆนะครับในเรื่องดราก้อนบอลมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับเทนชิงฮังนะครับอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่หลายคนสงสัยว่าที่เทนนั้นทำอะไรนะครับนอกจากหาของป่ากินเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปิดเผยว่าเทนชิงฮังเนี่ยก็คืออยู่แต่ในป่าใช่ไหมไม่ต้องใช้เงินเลยหาของป่ากินแต่ในตอนเสริมอนิเมะนะของดราก้อนบอลก็มีการเปิดเผยแล้วครับว่าเทนชิงฮังนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเปิดสำนักของตนเองนะครับให้ลูกศิษย์เนี่ยมาฝึกฝนซึ่งแน่นอนไม่ใช่เป็นสำนักฟรีๆนะครับมันก็ต้องมีเก็บค่าตรงค่าตรงกันบ้างแหละครับแบบว่าค่าดูแลค่าฝึกสอนอะไรอย่างนี้ครับก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละของสำนักนะครับในการฝึกซึ่งแต่ละคนที่มาฝึกที่นี่นะครับล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งกลับไปแน่นอนว่าเทนชิงฮังเป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งอยู่แล้วแล้วก็ถ้าพูดถึงว่าจะเป็นอาจารย์ที่ดีได้ไหมมันเป็นอาจารย์ที่ดีแน่แน่นอนในเรื่องนะครับอันนี้คืออาชีพของเทนชิงฮังมาต่อที่คนต่อไปสำหรับหมายเลข สิบเจ็ด นะครับโอ้โหตัวละครที่แบบว่าเคยหายไปแล้วแล้วกลับมาใหม่ในดราก้อนบอลซูเปอร์สำหรับหมายเลข สิบเจ็ด นั้นเป็นนักป่าไม้นะครับก็คือเป็นคนดูแลป่าไม้ดูแลสัตว์นะครับซึ่งอาชีพนี้รายได้ดีไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็รายได้คงดีระดับหนึ่งแหละเนื่องด้วยว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตรายนะครับต้องดูแลสัตว์ป่านะครับแล้วก็ทำงานที่หนักมากๆเลยซึ่งเขานะมีหน้าที่คือดูแลสัตว์ทำอะไรต่างๆและก็คือไม่ค่อยจะมีวันพักของตนเองด้วยเนื่องจากว่านะครับต้องดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเพราะว่ามันจะมีคนมาขโมยสัตว์ป่าไปนี้ไปขายหรือจะเป็นคนนะครับขโมยไม้นะครับในป่าไปเงี้ยคือต้องดูแลดีๆเลยซึ่งหมายเลขสิบเจ็ดนะครับปัจจุบันนี้ก็ยึดอาชีพนี้เป็นหลักเลยด้วยความที่เขานั้นรักสัตว์แล้วก็รักธรรมชาติมาต่อที่คนต่อไปสำหรับก๊อตยำชานะครับโอ้โหหลายคนคงสงสัยว่ายำชานะครับคนระดับก๊อตขนาดนี้เขานั้นทำอาชีพอะไรด้วยยำชานั้นนะครับในอดีตเนี่ยก็เคยมีการเปิดเผยแล้วว่าพี่แกนั้นมีอาชีพหลักๆเลยก็คือเป็นนักเบสบอลนะครับคือรับจ็อบในการเป็นนักเบสบอลเนื่องด้วยว่านะครับความสามารถในการรู้กติกาเบสบอลนะครับแล้วก็พละกำลังที่เหนือไปกว่ามนุษย์ปกตินะครับพี่แกนั้นสามารถเป็นนักเบสบอลได้สบายๆอยู่แล้วหรืออย่างในตอนพิเศษนะครับของดราก้อนบอลซูเปอร์ก็จะเห็นว่ามีฉากที่ยำชานั้นมาสอนพวกโกคูนะครับตีเบสบอลด้วยนะครับนั่นแหละไปเป็นความสามารถพิเศษและก็ทำมาหากินของเขานะครับหลักๆเลยเนี่ยคือจุดนี้มาต่อที่ครอบครัวสุดท้ายนะครับเก็บไว้ท้ายสุดเลยก็คือครอบครัวของบลูม่านะครับก็มีบลูม่ากับเบจิต้าใช่ไหมหลักๆสำหรับบลูม่านั้นเป็นเจ้าของนะครับก็คือเป็นคนที่คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆในเรื่องดราก้อนบอลแทบทั้งหมดเลยเป็นเจ้าของของแคปซูลคอร์ปอเรชั่นเปรียบเสมือนนะครับกับบริษัท Apple เลยทุกเทคโนโลยีต่างๆในโลกดราก้อนบอลใช้จากบริษัทนี้หมดไม่ว่าจะเป็นรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจริงๆมันครอบคลุมยิ่งกว่า Apple อีกนะจึงทำให้นะครับถ้าพูดถึงคนที่รวยที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลก็เป็นบลูม่านี่แหละครับครอบครัวบลูม่ารวยที่สุดเลยและหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วสามีอย่างเบจิต้าทำอะไรก็ตอบชัดๆตรงนี้เลยว่าไม่ต้องทำอะไรครับหน้าที่หลักๆเลยก็คือเกาะเมียกินเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำการฝึกฝนตนเองเพื่อปกป้องโลกนะครับโอ้ก็หน้าที่สบายซะเหลือเกินนะพี่แกก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับเบจิต้านะครับทุกอย่างมีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรูหราหมาเห่าสุดๆเลยเนื่องด้วยว่ามีเมียรวยนะครับนี่แหละครับคนดีจริงๆนะเกาะเมียทั้งทีต้องเกาะให้มันรวยขนาดนี้สำหรับเบจิต้าก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นอาชีพของตัวละครนะครับในเรื่องดราก้อนบอลอัปเดตปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในช่องเก่าเคยทำไปแล้วนะแต่ช่องนั้นโดนลบไปนะครับอันนี้ก็คือกลับมาทำใหม่นะครับเป็นเรื่องราวแหละครับว่าแต่ละตัวละครในเรื่องดราก้อนบอลนั้นแต่ละคนนั้นทำอาชีพอะไรกันอยู่บ้างและเพื่อนๆคิดว่าอาชีพของใครนั้นเจ๋งสุดๆเลยในเรื่องก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถรับชมผมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ